ผม
บุ๊กรู้ว่าจริงๆแล้ว เรือเร็วเนี่ยมันมีความสามารถอย่างหนึ่ง
ทำอะไรได้
วิ่งชนมันดิวิ่งชนมันดิ
Rise for Impact
<laughs>
สวัสดีครับทุกคนผม Zalvo นะครับ ขอต้อนรับกลับสู่ World of Warship นะครับผม กลับมาอีกครั้งกับคอนเทนต์ Zalvo ที่จะมาสู้ในเรือรบกับหลายๆคนในเกม World of Warship นะครับผม แต่ไม่พอการกลับมาครั้งนี้นะครับก็ไม่เหมือนเดิม เพราะว่าเรามีโค้ดสุดพิเศษให้กับพวกคุณกันไปเลยนะครับ เพราะว่าใน World of Warship นะครับจะมีกิจกรรมพิเศษคือกิจกรรมลอยกระทงและก็ฮาโลวีนด้วยนะครับเหมาะในการเริ่มเล่น และเหมาะในการกลับมาเล่น World of Warship มากๆเลยล่ะครับผม โดยสามารถโหลดได้ลิงก์ด้านล่าง description ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถใส่โค้ด KABOOM พอใส่โค้ดนี้แล้วนะครับ คุณจะได้รับไอเทมสุดเทพเอาไปเริ่มอย่างจุกๆกันไปเลยทีเดียว โดยของรางวัลทั้งหมดนะครับที่คุณจะได้รับนะครับ จะมี 500 เหรียญดับลูน 2 ล้านเครดิต และบัญชีพรีเมียมถึง 7 วัน พร้อมนะครับได้รับเรือประจันบานระดับ 2 มิคาสะนะครับ พร้อมรับทักษะอัพเต็ม 10 ไปเลย และพอนะครับก็จะมีเรือลาดตระเวน tier 3 เทนริวนะครับ พร้อมอัพผู้บัญชาการให้เลยครับเต็ม 10 ให้กันไปจุกๆกันไปเลยทีเดียวนะครับผม พร้อมนะครับถ้าคุณมาเล่นครบ 15 ครั้งก็จะได้รับเรือระดับ 4 นะครับไปเลยฟรีๆเรือรบ 4 เส้นหยางนะครับเรือรบ 4 ไอโซคาเซเรือรบ 4 คุมะ เรือรบ 4 มิลกิและเรือรบ 4 โฮโซ oh my god คุณได้รับแบบจุกๆกันไปเลยนะครับผมเหมาะมากที่จะมาเล่น World of Warship กับ Zalvo นะครับผมอย่าลืมครับ สมัครเลยลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และใส่โค้ด KABOOM นะครับแล้วก็จะมาเล่นกัน โดยสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวเรือรบนะครับที่คุณสามารถเล่นได้ใน PC สามารถเล่นคนเดียว สามารถโซโล่หรือเล่นกับเพื่อนๆนะครับจะสนุกเข้าไปอีก เป็นเกมเนี่ยนะครับสงครามเรือรบนั่นเองที่คุณสามารถใช้กลยุทธ์ทำการอัปเกรดผู้บัญชาการทำการอัปเกรดเรือทำการตกแต่งเรือให้สวยจราดให้คนอื่นนะครับมามองไม่กล้ายิงกันเลยทีเดียว และพอนะครับในเกมต้องทำการร่วมมือทีมเวิร์กสำคัญมาก teamwork make dream work ในการที่คุณนะครับจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ก่อนที่เขานะครับจะทำการยึดโซนหรือทำการ kaboom เรือของเรานะครับแต่นะครับเกมนี้ถือว่าใช้ทักษะฝีมือ และได้รับความสนุกเต็มๆกันไปเลยฮะ โอ้จิ๊บเรือมาแล้ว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 โอเคเราต้องไปไหนบ้าง กด map ใช่ไหม
เราใช่ใช่
โอ้ อันนี้ต้องไปไหนต้องไปไหนต้องไปตรงไหน
อันนี้เราต้องไป ยึดธงสีแดงมันอะแต่ว่าเอาเข้าจริงเราไม่ต้องไปยึดธงหรอกเราไปหาคนยิงดีกว่า
อ่ะไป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  โอเคครับ ตอนนี้เรานะครับกำลังจะเข้าไปประชันไอ้กอ แล้วเราก็สามารถปรับเป็น autopilot หรือว่าเราจะสามารถปรับเป็นแบบ manual ก็ได้นะครับผมเหมือนขับแบบขับเรือทีเดียวฮะผม
บุ๊กรู้ว่าจริงๆแล้ว เรือเร็วเนี่ยมันมีความสามารถอย่างหนึ่ง
เรือเร็วคือ
เรือแบบเรือพิฆาตเนี่ยมันมีความสามารถอย่างหนึ่ง
ทำอะไรได้
วิ่งชนมันดิวิ่งชนมันดิ
Rise for Impact
<laughs>
จิ๊บมันครึ่งหลอดจิ๊บแต่เราตายเลยจิ๊บ
ใช่ใช่มันมีแผนมันมีแผน
แล้วอ้าวแล้วตายแล้วตายเลย
ใช่ตายแล้วตายเลย
เอาไม่ได้เกิดใหม่ <laughs> เพราะเรือเยอะมากเลยใช่ไหมเกมนี้
ใช่เรือเกมนี้เยอะมากและยังไม่รวมกับพวกแบบแต่ละลำทำอะไรได้บ้างจุดดีจุดด้อยคือแต่ละลำมันเยอะมากอ่ะ
<laughs> อ่า
มันต้องใช้เวลาเรียนรู้ ไม่นิด
ทุกอย่างเคลียร์จิ๊บมีเครื่องบินเครื่องบินศัตรูเครื่องบินศัตรู
ยิงดิยิงดิ
ยิงไม่ถึง
อ้าว
โอ้มีเครื่องบินผ่านหัวเราไปจิ๊บแล้วมันบินไปแล้ว เขามาทำอะไรกันนะไม่เป็นไรเราว่าปืนหนึ่งดีสุดเรามีเพื่อนเยอะ เรามีเพื่อนเยอะเรามีเพื่อนเยอะ
เรามี ใช่เรามีเพื่อนเยอะ
เรามีเพื่อนเยอะ อุ้ย
ใช้ประโยชน์เพื่อน
มาโจเพื่อนได้ปะมาโจเพื่อนได้ปะ
ได้ชนได้ชนเพื่อนได้ชนเพื่อนได้
เอ้า จิ๊บเราทำเรื่องเพื่อนไม่ผิดไม่ผิดทางตรงทางตรงไม่ผิด
มาชน มาชนเพื่อนได้มาชนเพื่อนได้มันไม่เป็นไร
เรามาเลนตรงเราไม่ผิดใช่ไหม
ใช่ใช่เรียนตรงไม่ผิด
เพื่อนจิ๊บเพื่อนกำลังควันลุก อุ้ยอุ้ย
ตอร์ปิโดตอร์ปิโด
อะไร จิ๊บต้อง
แต่เราแค่
ปืนหนึ่งเสร็จแล้วต่อด้วยปืนสองเลยไหมเวลายิง
มันเป็นกระสุนมากกว่า
โอ้มันต้อง อ๋อนี่ต่อได้เลยโอ้มันต้องเผื่อนิดนึงโอ้มันยิงมา <laughs> มันยิงไปโดนแล้ว โอ้ยิงโดนยิงโดนยิงโดนมันขึ้น damage ด้วย โอ้พอยิงโดนแล้วรู้สึกแบบภูมิใจมากเพราะต้องกะระยะมากเลย On your mark set fire Down two ready
เฮ้ยบุ๊กระวังขวานะ
โอ้ย ไหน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 จิ๊บทำไมเรืออยู่นิ่งอ๋อเรืออยู่นิ่ง
ขวาเยอะ ขวา เรืออยู่นิ่ง
โอ้ขวาเยอะมากขวาเยอะมากจิ๊บขวาโอ้จิ๊บมันกำลังมีคนมาตรงนี้จิ๊บมันกำลังมาตรงนี้ ห้ามตายห้ามตายห้ามตาย แต่ไม่เรือเรามันหยุดนิ่งมันโดนยิงตอนไหนวะโอ้
คนหนึ่ง เซสโมกก็อยู่
เวลา repair อยู่ repair อยู่ จิ๊บไปไหนเนี่ยจิ๊บไปไหนเนี่ย
อยู่ข้างหน้ามุกอ่ะเห็นว่าอ๋อเรื่อง
ตอร์ปิโดเต็มพื้นเลยโอ้ยเราเจอคนแล้วเจอคนแล้วมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม กำลังเลยอยู่กำลังยิง
หลังหลังหลังเข้ามุกหลัง
โอ้ไม่โดนไม่โดน ตัวอยู่ตัวอยู่ตัวอยู่ จิ๊บที่3 นาฬิกา3 นาฬิกา ปึ๊บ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 นั่นนั่นนั่นยิง
แป๊บนึง ได้แล้วได้แล้วจิ๊บได้แล้ว
ตบไปโดนไปแล้วตบไปโดนไปแล้วจิ๊บลาว แล้วมันคิวแรกของเกมนี้
จิ๊บได้แล้ว
โอ้จิ๊บเขาจะแม่นอะไรกันแล้วนะ
ไม่เป็นไรทีมเรานำทีมเรานำ
เทียวนำอยู่จิ๊บเทียวนำอยู่เทียวนำอยู่มานี่มานี่ มันจะต้องปล่อยมันยิงฟรีเรือก็หายไปอีกแล้วเหมือนก็ออก เหมือนออกระยะแล้วหาเรือไม่เจอ เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว โอ้จิ๊บมันลงมามันจิ๊บมันลงมาจิ๊บมันลงมา
บุกแต่บุกโลกว่าเอ้ยมันชนมันชนบุกบุกก็ชน
มาโจโจมาโจมาโจมาโจ
ชนชนชน
จิ๊บมาแล้วจิ๊บ หลักการเลือดน้อยเท่ากับ
ชน
เลือดน้อยเท่ากับ
เลือดร้อน
เลือดน้อยเท่ากับเลือดน้อยเท่ากับ
ระเบิด เลือดร้อนระเบิด
เลือดน้อยเท่ากับ เลือดอะไรมันยิงหลักจิ๊บเลือดน้อยเท่ากับเลือด
ว้า ฟินมาก
เปลี่ยนจริง
แต่คนที่ไม่รู้เรื่องจริงๆก็มาเล่นได้เลยนะเพราะว่าเกมค่อนข้างเอื้อกับผู้เล่นใหม่อยู่ประมาณหนึ่ง
อู้แต่งเรือได้ด้วยแต่งเรือได้ด้วย อ๋อเราเปิดดูแปลว่าเรายิงโดนนั่นแหละโอ๊ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอ่าฮะอ่าฮะ เดี๋ยวมันก็มีคนมาพี่
Generator start.
ที่ปล่อยสมูทแล้ว
อุ้ยวิ
Autopilot mode disabled.
โอ้โห โอ้โห
ไปแล้ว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 เสียงเครื่องอะไรไปเลยเพิ่งเริ่มเกมเอง
Autopilot mode enabled. Spotter returning to ship.
โอ้มีคนมามีคนมาจิ๊บมีคนมามีคนมา
โอ้ยมุกเรือที่มันวิ่งไม่ได้แล้ว
จิ๊บมาโดนไปจิ๊บจิ๊บมาโดนไปจิ๊บมันนี่จิ๊บ reload อยู่จิ๊บ จิ๊บทำไม battleship reload นานมาก
จมมาแล้ว
จิ๊บอย่าเพิ่งตายจิ๊บ จิ๊บอย่าเพิ่งตายจิ๊บจิ๊บตาย
จิ๊บจมมาแล้วจิ๊บจมมันได้ด้วย
เกิดใหม่ได้หรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้มันเกิดอะไร
ไม่ได้หรอ
ใช่เกมนี้เกิดอะไร
แล้วจิ๊บรอมาหนึ่งจิ๊บกำลัง reload อยู่โอ้ battleship reload นานมากเราออกจากจุดแล้วปะเนี่ย เอ้าอ๋ออยู่
อันนี้เคยอยู่ในจุด
โอเคจิ๊บเรารอยิงแล้วเอาจิ๊บมันจ่ายแล้ว โอเค
ลำนั้นเลยลำนั้นเลย6 กิโลอ่ะ
6 กิโลจิ๊บ 6 กิโลพร้อมยิงกัปตัน
ซ้ายมือ
ยิง ยิงไปแล้วกัปตัน โดนกัปตันโดนโดนโดน จิ๊บมันเจ็บมากจิ๊บมันเจ็บมาก
บุก5 กิโล5 กิโลข้างหน้าข้างหน้า
จิ๊บมัน5 กิโลทั้งคู่ จิ๊บจิ๊บเราเจ็บ
หลบหลังสามหกเมตร
ได้จิ๊บไป 36 เมตร36 เมตร โอ้เจ็บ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  โอเคจิ๊บเรือมันจอดเรือมันจอดแล้วไม่โหลดปืนนานมาก ทำไมโหลดปืนมันนานขนาดนี้ อ๋อ พร้อมยิงจิ๊บพร้อมยิง
บุกซ้ายมือซ้ายมือ
ยิงยิงยิงมาแล้วยิง
เรือบาง
โดนจิ๊บโดนโดน
ลำนี้บางลำนี้บาง มุกมันมีเรือใกล้ๆ1.5 โลมันปล่อยตอร์ปิโดใส่มุกตอร์ปิโด
จิ๊บ หลบได้อยู่จิ๊บหลบได้อยู่จิ๊บ
Torpedoes to port.
หลบได้อยู่จิ๊บ
หลบได้อยู่ที่ไหนเล่า
โอ้
Flooding quick.
อะไรจิ๊บเจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บจิ๊บไม่เจ็บจิ๊บ
ไม่เจ็บกระพังเลยอ่ะ
อะไรแค่เราต่อไปโดแค่ชุดเดียวเองเนี่ย
มาเร็วมุกมาเร็ว
มาแล้วจิ๊บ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 แต่รู้ไหมจิ๊บว่าอะไรกำลังจะมา
อะไรอ่ะอะไรกำลังจะมา
กิจกรรมลอยกระทงที่จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายในเกม World Warship เลย จิ๊บชอบลอยกระทงไหมจิ๊บ
ลอยกระทงเหรอโอ้โห
ใช่จิ๊บ
ไม่ได้ลอยนานมากแล้วอ่ะดิ
ไม่จะลอยนะมาลอยเรือ World Warship แล้วก็ลอยกระทงแล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมฮาโลวีนด้วยจิ๊บ
โอ้ โอ
โอ้เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวล้องยิงระยะไกลลองยิงแล้วก็เดี๋ยวปึ้ง
แล้วจิบ
ฟิว โอ้เลยอุ้ยเกือบโดน
โอ้เรือจิ๊บเหลือ1,200 จิ๊บต้องทำ
1,200นี่เยอะป่ะจิ๊บ1,200นี่เยอะป่ะจิ๊บ
1,200นี่ประมาณ เจ็ดเสี้ยวจิ๊บต้องทำสิ่งที่จิ๊บถนัดที่สุด
โอ้ไม่นะคือแผลจิ๊บเห็นแล้วจิ๊บเห็นแล้วจิ๊บ ไปเลยจิ๊บไปเลยจิ๊บ
จิ๊บต้องทำสิ่งที่จิ๊บถนัดที่สุด
จิ๊บไปเลยจิ๊บเพื่อนทีมของเรา จิ๊บไม่โดนเรือช้าไป
เองไม่โดน
เรือเขาเร็วอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวไกล ไปแล้ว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 นี่ จิ๊บจิ๊บตายแล้ว
ใกล้จะตายบุ๊ก
โอ้โหเฮ้ยมันตอร์ปิโดทำไม
เพื่อนจะรอดไหม
battleship ไม่มีตอร์ปิโด
Torpedoes direct front.
ไม่ battleship ไม่ได้มีนี่ destroyer ลำนั้นน่ะไอ้3.6โลอ่ะ
ตายแน่ บึ้งบึ้งบึ้ง
เรียบร้อยหนึ่งลำ
หมายถึงใครหมายถึงศัตรู
ใช่ก็บุ๊กยิงได้ตัวหนึ่งอะเมื่อกี้
เฮ้ยจริงเหรอโอ้ไม่น่าเชื่อ่
ใช
ไปเลยเจ๊เราเจอนี่นี่นี่คันนี้เลยคันนี้เลยคันนี้เลยเอามาตายแล้ว
บุ๊กเหลือซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือสองลำ
โอ้โหเขายิงถึงนี่ครับ
เป็น cruiser หนึ่ง battleship หนึ่ง
อ้อมอยู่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  กำลังหันปืนอยู่กำลังหันปืนอยู่กำลังหันปืนอยู่มายิงมัน ไม่น่าโดนจิ๊บไม่น่าโดน
โอเคเต็มเต็ม
ไม่ โดนไม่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 โดน
ไม่โดนแฮะ
อ่ะฮะหันปืนแล้วอันนี้ก็ไม่โดนอันนี้ก็ไม่โดนอันนี้ก็ไม่โดนอันนี้ไม่โดน ไม่โดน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  มา จิ๊บเราต้องแบบมีหลักการอะไรไงบ้างอะต้องแบบเผื่อหน่อยปะเผื่อหน่อย โอ้
ใช่ใช่
ยโอ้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 ย อันนี้ก็ไม่โดนนี้ก็ไม่โดน
ไม่ใช่ว่ามันโดนแต่มันไม่ค่อยเข้านะ
ฮะเพราะเราเป็น battleship อันนั้นต้องไปโดนเพื่อนใช่ไหม หันปืนอยู่หันปืนอยู่หันปืนอยู่
ใช่
เรืออยู่แล้วเรืออยู่แล้วเรืออยู่แล้ว
เรา
แต่ประเด็นคือเรารู้มันยิงมา
เออ
<laughs> ไม่โดน ว่าเรากะสูงไปต้องเอาใหม่ต่ำลงต่ำลงต่ำลง อ่ะอันนี้ต่ำลงมาแล้ว ต่ำลงมาแล้วต่ำลงมาแล้ว อุ้ยเราทำมันไฟไหม เราดักมันอยู่เราดักมันอยู่ตีไปเราดักมันอยู่มีเพื่อนช่วยเพื่อนยิงไม่โดนนะ เดี๋ยวเราจะดักมัน
เลือดมันยังเต็มอยู่เลยมุกแต่ไฟมันไหม้
ดักตัวนี้เราดักนี้เราดักนี้เอ้ยเรามีแผนเจเรามีแผนเรือเราใกล้ตายแล้วเรามีแผนอยู่ อันนี้ไม่น่าโดนนะ
เออ
Start battle อันนี้หมดเลยเอ่ยอันนี้เป็น domination อุ้ยเราชอบหมดนี้เราชอบหมดนี้ โอ้อันนี้เราเกิดแบบยึดโคตรยึดเอ เรามีตอร์ปิโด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 ตอร์ปิโดตอร์ปิโด เราไปซะ ตีตอร์ปิโด
โอ้
ตอร์ปิโดไปแล้วเจ๊ตอร์ปิโดไป มีปืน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  เรียบร้อยเรียบร้อยเจ๊เรากำลังหักศอกเฮ้ยตอร์ปิโดโดนตอร์ปิโดโดน
โดนไหมโดนไหมเออเดี๋ยวเพื่อนมันเบาเลย
ไปแล้ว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 โอ้โหซูมแบบ detail แบบ ต้องโดนอูมเจ็บไปแล้วเจ็บไปแล้วอ๋อเจ็บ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  เจ็บเทคนิคเจ็บเทคนิค
มุกอยาอย่าเพิ่งอย่าไม่โทร
จิ๊บมันก็ตายเหมือนกันหรือเปล่า
มันตายใช่มันตายมุกมันตายแล้ว
<laughs> เทคนิค เฮ้ยมันตายจริงนะเนี่ย
มันตายจริง
เพื่อนก็ตายเหมือนกันตอนนี้มีเรือสามลำกำลังจอดตรงนี้อยู่
ยังอยู่
เรือเรามันเล็กพอเทียบกับเรือพวกนี้ไม่เรือเราจมไปแล้ว ไม่เพื่อนตายไปแล้ว มันมีเรือสามลำมันจอดตรงนี้
เดี๋ยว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 แล้วเพื่อนที่หายไปไหนหมดอ่ะ
เพื่อนจิ๊บอยู่ อยู่ใกล้ๆจิ๊บอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆ
The enemy is about to win.
ไม่เป็นไรจิ๊บไม่เป็นไรเราพวกเราได้คิวสักคิวนึงอยู่มั้ง อ่ะเรือรอบนี้เรามีตอร์ปิโดเหมือนกันรถตอร์ปิโดโคตร OP
ก็คือถ้าโดนก็คือแบบตายได้
ใช่จากเมื่อกี้ที่โดนมาก่อนหน้านี้ มาเดี๋ยวรอบนี้เราจะยึด เดี๋ยวเรายึด C ก่อนแล้วเราจะไปตลบหลัง B แต่ต้องเริ่มจาก C ก่อนเดี๋ยวนะมันจะเกิดตรง C หรือเปล่านะ
จะ เกิด น่าจะมีนะ
โอเคเอาเป็นว่าถ้ามี C เดี๋ยวเรามี smoke grenade
Enemy force detected.
Enemy force detected ไหนอะมันมีโอ้เจอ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 
อ๋อ
เปิด โอ้5 กิโลมาใกล้มาก
เขาตรงอย่างเดียวเลยนี่หว่า
ตอร์ปิโดเขาต
Autopilot mode disabled.
รงอย่างเดียวมาเดี๋ยวตอนรับด้วยตอร์ปิโดเลย อ่าฮะ ตอร์ปิโดแล้วตอร์ปิโดไปแล้วปืนหลักปืนหลักปืนหลัก โอ้โหโหเขาโตแบบน่ากลัวมากอะ
เขาตรงแบบตรง
โอ้
เดียว
smoke grenade
Generator started.
ไหนอะ
Jet
ไหน smoke grenade เราโอ้
start.
จะพังแล้วโอ้จะพังแล้ว
โอ้ โอ้โอ้โอ้โหเขาใกล้มาก จิ๊บแป๊บนึงเขาใกล้มาก
Direct front.
บุกตอร์ปิโดบุกตอร์ปิโด
โอ้โอ้โอ้ตอร์ปิโดเจ๊
Torpedoes to starboard.
ตอร์ปิโด
Torpedoes direct front. Smoke screen set. Torpedoes to port. Smoke screen set.
ดีนะที่เราไม่เป็นเขา
เออ
โดนจิ๊บโดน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 
บ่อยโดนเหมือนกันเออ
เอ้ย โอ้ย
Ship is on fire.
4 กิโล 4 กิโล
เฮ้ยบุกขวามือขวามือ
4 กิโล 4 กิโล
Evaded.
12 นาฬิกา
สามจุดหนึ่ง
12 นาฬิกา
Torpedoes to port.
โอ้โอ้
ตอร์ปิโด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 
จิบลอดจิบลอด
ไม่นะจิ๊บ
Torpedoes to port.
ทำไมเราดูเป็นแบบเกมเร็วมากไม่ได้จิ๊บแก้แค้นนะแก้แค้นนะเรามีตอร์ปิโดโตไปแล้ว
Torpedoes to port.
ทำไมเราไฟไหม้ โอ้ย
Critical engine damage.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมี1 กิโล1 กิโล1 กิโล ปืนปืนปืนหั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 นปืนปืนเราอยู่ไหนปืนปืนอยู่นี่ปืนอยู่นี่ ปืนมาแล้ว โดนโดนโดนโอ้มันนะเวลาเปลี่ยนปืนแล้ว
บุกข้างหลังข้างหลังข้าง
ฮะ
ข้างหลัง
ข้างหลัง
มันมีเรืออยู่ข้างหลัง
ใช่ไงข้างหลังนู่นไงนู่นไงให้ดูให้ดู repair
The enemy is about to win.
เหมือนเราจะชอบเป็นอะไรนะวันนี้เป็นเรือแบบ aircraft ของญี่ปุ่น
เออไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเครื่องบินมุกมันจะไอ้นี่หรือเปล่า
ได้ไม่ต้องห่วง เราเป็นเรือรบนี่เรากำลังส่งเรือแบบถอยไปไกลแล้วนี่กำลังบินข้ามเกาะอยู่เราแบบข้ามเกาะมาได้เลย โอ้โหสามารถบินข้ามเกาะได้เลยไหนเอ้ยเราโดน detect
Enemy force sighted on the horizon.
อุ้ยเราเจอเครื่องบินเขาเหมือนกันวะ เราสามารถยิงเครื่องบินเขาได้ไหม
น่าจะ
อ๋อ ไม่น่าได้ไม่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 ได้ บินเราไปไหนละ อุ้ยมีเรือจอดอยู่ไกลๆเราจะเล็งเรือนะเขาอาจจะไม่เห็นเรา
ฝั่งนู้นมันมีเรือบรรทุกเครื่องบินอยู่เหมือนกันลำหนึ่งอ่ะแต่เรือบรรทุกเครื่องบินเขาวิ่งตรงมาเลยอะเห็นปะ
โอ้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  ใช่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  เดี๋ยวเรา
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พอตอนนี้เครื่องบินเรากำลังโดนเล็งอยู่ โอ้ยเล็งแม่นจังอะ นี่ <laughs> เราไปสู้คนที่แบบไม่เห็นเราดีกว่าเพราะเครื่องบินเรากำลังไฟลุกโอ้ไม่เป็นไรเรามีเรือตั้งสามลำ ไปแล้วโอ้ไม่เป็นไรเรือตั้งสองลำ แล้ว ปุ๊บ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 อ้าวประกาศผิด โอ้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตั้งลำเดียว นะฮะเราไปต้องกะแม่นๆกะแม่นๆ อ่ะ ขอลองทดสอบยิงหน่อยโอ้ยจิ๊บฆ่าได้เหรอ
ใช่ First Blood ยังไงล่ะ
โอเคเราทดสอบหย่อนระเบิดละเริ่มชินแล้วเริ่มชินเริ่มชินแล้ว โอเคมีเรืออยู่ข้างหน้าเพื่อนกำลังยิงอยู่ใครยิงเอ้ยใครยิงอ่ะเดี๋ยวจัดการเรือข้างก่อน ยิงนะใช่ไหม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 เอ้ยเหลือลำเดียว ตายซะ
ที่ระเบิดเวลา
ชิลเลอร์เรา อะไรจิ๊บเรากำลังอ้อมอยู่
มันโดนอะไรไม่รู้อ่ะโดนนัดเดียวตายเลย
อะไรจิ๊บอะไรจิ๊บเรากำลังอ้อมอยู่แล้วอ้าว เราเหลือเครื่องบินอีกมากมาย
เนี่ยบุ๊กจอดเฉยๆเลยตรงเนี้ยแล้วก็ปล่อยเครื่องบินอย่างเดียวแล้ว
เนี่ยจอดอยู่ไม่ต้องห่วง <laughs> แล้วปล่อยเครื่องบินแบบ อ่ะขอทดสอบหย่อนดิ อันนี้มันเป็นแบบปล่อยกระสุนปึ้ม โอเคเป็นละเป็นละเป็นละ เฮ้ยเพื่อต้องการความช่วยเหลือเพื่อต้องการช่วยเหลือ เพื่อเราต้องการช่วยเหลืออันนี้ถ้ากด R คือ โอ้ถ้ากด R คืออ๋อกด R คือ boost เฮ้ยเพื่อนหลบตอร์ปิโดได้ แม่ทำไมแต้มฝั่งเรามันลดลง อยู่หลังโอ้ยเหลือเดียวเหลือเดียวจิ๊บพวกเราจะชนะ แบบในเกมตาแรก เพราะเราเป็นเรืออยู่หลังบ้าน
ดี
<laughs> เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยไม่เพื่อนตาย หายไปไหนแล้ว หายไปแล้ว หายไปไหน จิ๊บเรือหาย
ไม่เหลือหาย
โอ้เจอแล้วเจอโอ้ยโอ้โลมากโลนาทีนี้แหละนาทีนี้แหละ นาทีนี้แหละ อืออือเฮ้ย เฮ้ย โดนว่านะเรามองไม่กระสุนตัวเอง แล้วโดนอยู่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 อยู่นี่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  เย้เจฟเราชนะ
เย้
พวกเรากำลังชนะ และนี่ครับก็เป็นเกม World of Warship นะครับมันสนุกมากๆ ครั้งก่อนที่ผมมาเล่นผมมาได้ลองเล่นที่มันแบบเป็นเรือเครื่องบิน แล้วไม่รู้ว่ามันมีบังคับเรือเครื่องบินได้ด้วย จังหวะที่บังคับเรือเครื่องบินนี่คือแบบเหมือนกับแบบเปลี่ยน mood เกมไปเลย แบบมีหลายสายมากเลยครับ จะเป็นแบบสายไวๆ เป็นแบบปืนหนักๆ แบบ Destroyer หรือจะแบบเป็นสายแบบ Aircraft Carrier ที่จะแบบมีเครื่องบินให้เลือกมากมายถือว่าสนุกมากเลยนะครับผม ไปโหลดกันได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับ ไปจัดกันได้เลย อย่าลืมนะครับ ใช้โค้ด KABOOM เพื่อรับ 500 เหรียญดับลูนและ 2 ล้านเครดิตในเกมไปด้วย พร้อมกับสมาชิกพรีเมียมนะครับ ไปเลยครับ 7 วัน และเรือรบมากมายที่ผมใช้ก็มีนะครับ เรือไอโซกาเซเรือคูมะ และก็เรืออีกมากมายนะครับ ที่สามารถได้คู่กันไปด้วย อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณเล่นครบ 15 ครั้งก็จะได้รับเรือ tier 4เข้าไปใหญ่ รีบไปเก็บเรือนะครับ เพราะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมลอยกระทง ในเกมลอยเรือ World of Warship ด้วยนะครับ เกมสงครามเรือรบสุดมัน แล้วก็จะมีแบบกิจกรรมสยดสยองกับธีมฮาโลวีนกันด้วยนะครับ ไปโหลดมาแล้วเป็นผู้บัญชาการเรือรบกับผม ในเกม World of Warship นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Zalvo สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย